ให้เธอกำหนดหมายในความพอดีนั้นไว้เถิดนะความเพียรที่ปรารภจัดเกินไปเนี่ยย่อมเป็นไปเพื่อความฟุ้งซ่านย่อหย่อนเกินไปย่อมเป็นไปเพื่อความเกียจคร้านนะให้ปรารภความเพียรพอดี โยมเคร่งเครียดเคร่งครัดมากนะหน้าร้อนนะแน่นหน้าอกปวดหัวตึงหน้าตาไปหมดตึงตัวไม่ใช่ละโยมต้องปล่อยกายสบายๆพอดีพอดี นะ ความเพียรไม่ย่อหย่อนแต่ต้องพอดีนะเพียรเกินก็ผิด เพียรน้อยก็ผิด เพ่งเกินก็ผิดเพ่งน้อยก็ผิดต้องเพ่งพอดี คำว่าเพ่งนี่อีกเหมือนกันสาวกก็พูดคำว่าเพ่งซะเสียหายคำว่าเพ่งเป็นคำกลางๆเหมือนความเพียรเหมือนกัน ผู้เจ้าอุปมาการเพ่งอย่างม้ากระจอกการเพ่งอย่างม้าอาชาไนยเพ่งม้ากระจอกเป็นยังไง ม้ากระจอกมันกินข้าวเปลือกในรางแล้วมันก็ไม่สนใจอะไรมันก็กินของมันไปข้าวเปลือกข้าวเปลือกข้าวเปลือกอิ่มท้องนะนะ ส่วนม้าอาชาไนยกินข้าวเปลือกแล้วมันก็ใคร่ครวญพิจารณาว่าวันนี้สารถีจะฝึกมันอย่างไรมันจะโต้ตอบอย่างไรทำตามอย่างไรอย่างนี้ นะ ภิกษุกระจอกก็เหมือนกัน ภิกษุกระจอกเนี่ยเพ่งแล้วก็ไม่ใคร่ครวญอะไร ไม่สังเกตเห็นอะไรไม่เห็นการเกิดการดับเห็นนะส่วนภิกษุอาชาไนยขณะที่เพ่งลมอยู่เนี่ยเห็นเกิดเห็นดับเห็นนะ เพราะนั้นถ้าคนไม่มีไหวพริบเป็นแบบม้ากระจอกมันก็เป็นอย่างหนังสือ best seller ที่ออกขายตามที่ต่างๆในกรุงเทพนะขายดีแล้วบอกว่าอานาปานสติเป็นแค่สมถะไม่ใช่วิปัสสนาโอ้โหขัดกับพระศาสดาเต็มๆเลย นะหรือเป็นของมหาบุรุษไม่ใช่ของภิกษุเอ้าผู้เจ้าแนะนำภิกษุทุกองค์เลยนะให้เจริญอานาปาเห็นไหม เมื่อเราไม่ศึกษาพุทธวจนะคำพูดของเราเนี่ยมันจะไปขัดกับศาสดาตัวเองตลอดเวลาเลยการกราบไหว้ศาสดาของเราจะเป็นหมันเปล่า